สำหรับข่าวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีสำหรับในวันนี้ก็คือ เมื่อพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงประชวรอย่างหนักด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจของในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นอย่างมาก อีกทั้งประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้น พวกเขาต่างก็เสียใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ อีกทั้งอาการขององค์ภาในขณะนี้ก็ยังไม่มีอาการตอบสนองแต่อย่างใด กับความพยายามในทุกวิถีทางจากทางคณะแพทย์และคณะพยาบาลทุกฝ่าย ซึ่งพวกเขาต่างก็ให้การช่วยเหลือกันอย่างเต็มกำลัง และสุดความสามารถ โดยในวันนี้ในสื่อสำนักงานข่าวทั่วโลก พวกเขาต่างก็ได้เผยแพร่ถึงข่าวเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังได้รวมไปถึง การจับจ้องถึงองค์รัชทายาทอย่างเป็นทางการ ที่จะเข้ามาสืบราชสันตติวงศ์สืบไปอีกด้วย อีกทั้งใน BBC ไทยก็ยังได้เผยแพร่ถึงพระราชประวัติที่ล้ำเลิศ และชื่อเสียงในด้านบวกขององค์ภา และเรื่องนี้จึงถือได้ว่าเธอนั้นได้เป็นหนึ่งเดียวในพระบรมวงศานุวงศ์ไทย ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถมากที่สุดเลยก็ว่าได้ กับการอัปเดตถึงสถานการณ์อันร้อนแรงของเธอในวันนี้ เมื่อในหลวงรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ยังคงเสด็จเยี่ยมองค์ภาเป็นการส่วนพระองค์ ด้วยสีหน้าและดวงตาอันบอบช้ำที่ได้ผ่านการร้องไห้มาอย่างหนักมาก ผนวกกับประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย พวกเขานั้นต่างก็ยังคงรอรับเสด็จ และส่งกำลังใจให้กับองค์ภากันอย่างใกล้ชิด ถึงแม้ว่าสถานการณ์แห่งทางราชสำนักไทยนั้น จะดูตึงเครียดมากเท่าไหร่ก็ตาม กับการรายงานข่าวอัปเดตล่าสุด จากทางด้านของนักวิจารณ์ราชวงศ์ไทย อย่างอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล โดยได้มีการรายงานข่าวจากโรงพยาบาลจุฬาซึ่งได้มีการอัปเดตถึงพระอาการขององค์ภาดังนี้ เช้านี้หมอผ่าสมอง พยายามรีแพร์เส้นเลือดที่แตกเป็นการที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น แล้วรอดูผล ก็น่าเห็นใจนะ แต่สงสัยว่าพยายามในทุกวิถีทางนี้ มันมีประโยชน์อะไรหรือเปล่า หรือยื้อไปเรื่อยๆ ในเมื่อทรงหัวใจหยุดเต้นไปกว่า 24 ชั่วโมงเช่นนี้ จะหาทางทำอะไรไปทำไม ต่อให้ต่อเส้นเลือดในสมองได้ ก็เป็นแค่เจ้าหญิงนิทรา จะรอให้วชิราลงกรณ์ทำใจ ปล่อยไปเถอะ และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นจากอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเพียงเท่านั้น อีกทั้งอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ยังได้ออกมาอัปเดต และก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ถึงพระอาการขององค์ภาที่ได้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้อีกด้วยว่า เธอมีอาการเหนื่อยล้ามาตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน นับตั้งแต่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ประจวบกับต้องสูญเสียสุนัขตัวโปรดในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาทำให้เกิดอาการซึมเศร้า และต้องกินยาระงับความซึมเศร้าตลอดเวลา อีกทั้งในวันที่เกิดเหตุ ในระหว่างที่กำลังออกกำลังกายอยู่นั้น ร่างกายล้มคลึง นางพยาบาลส่วนตัวร้องกรี๊ดตกใจทำอะไรไม่ถูก เลยปล่อยให้ Security Guard ส่วนตัวปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปก่อนโดยการปั๊มหัวใจณจุดนั้นเองหัวใจหยุดเต้นแล้ว แต่การปั๊มหัวใจทำอย่างต่อเนื่องไม่กล้าหยุดปั๊มจนมีส่วนทำให้ซี่โครงหักจากนั้นเมื่อเฮลิคอปเตอร์มารับการปั๊มหัวใจยังทำต่อไป แม้จะผ่านมา1 ชั่วโมงแล้วก็ตามและร่างกายไม่ตอบสนองแล้วแพทย์ให้ความเห็นว่าเส้นเลือดในสมองแตกและในวันนี้ เธอก็อยู่ได้ด้วยสายออกซิเจนเท่านั้น และก็แน่นอนว่าจากการออกมาอัปเดตและให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเหล่าบรรดานักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยนั้น ยังคงเป็นแค่เพียงข้อมูลวงในที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการก็เพียงเท่านั้นและสำหรับสถานการณ์และการอัปเดตข้อมูลต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็คงจะต้องตามติดถึงสถานการณ์ขององค์ภากันต่อไป อีกทั้งอาจารย์ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ยังได้ออกมาตั้งข้อสังเกตการณ์เหมือนกับที่หลายๆฝ่ายได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้กันว่า เมื่อสมาชิกของราชวงศ์ไทยชั้นสูงอย่างเช่นสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติจะต้องบินกลับไทยด่วนนั้น อีกทั้งพระสังฆราชก็ได้ขอให้คนไทยทุกคน ร่วมกันสวดมนต์ให้องค์ภา และล่าสุดนายกครม.ก็ได้ร่วมกันลงนามถวายพระพร ที่โรงพยาบาลจุฬากันอย่างพร้อมเพรียงกันอีกด้วย โอกาสที่จะมีข่าวดีนั้นแทบจะเป็นศูนย์ และนี่ก็คือการแสดงความคิดเห็นจากอาจารย์ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ก็เพียงเท่านั้น และในวันนี้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายพวกเขาต่างก็ได้กล่าวว่าถ้าปาฏิหาริย์นั้นมีอยู่จริงก็ขอให้องค์พานั้นได้กลับคืนมาเป็นปกติดังเดิมด้วยเถิด และในวันนี้กับสิ่งที่หลายฝ่ายได้ออกมากล่าวถึงเกี่ยวกับพระราชประวัติและชื่อเสียงทางด้านบวกขององค์ภา กับความหวังทั้งหมดที่ว่าเธอนั้นจะเป็นเพียงคนเดียวเพียงเท่านั้นที่จะกอบกู้ชื่อเสียงของราชวงศ์ไทยให้ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งจนเธอได้รับการขนานนามจากสื่อไทยและสื่อต่าง ประเทศในฐานะของเจ้าหญิงนักกฎหมายผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถ ผนวกกับการเรียนจบทางด้านกฎหมายมาโดยตรงจากมหาวิทยาลัยคอเนลชื่อดัง ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับประเทศ โดยเธอใช้เวลาศึกษาในระดับปริญญามหาบัณฑิตสาขานิติศาสตร์ LLM เพียง1 ปีเพียงเท่านั้นและจากนั้นเธอก็ได้เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตด้านนิติศาสตร์ JSD และทรงศึกษากฎหมายที่สำนักอบรมกฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาในประเทศไทยควบคู่ไปด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าความรู้ความสามารถของเธอนั้นจัดหนักจัดเต็มมากๆและก็มีอย่างรอบด้านโดยเธอได้เข้ามามีบทบาทที่สำคัญทางด้านกฎหมายในประเทศไทยและก็ได้เข้ามาดูแลประจำการ ในตำแหน่งอัยการผู้ช่วย ในสำนักอัยการสูงสุดได้เป็นอย่างดีและเลื่องชื่อ เธอได้ช่วยผู้คนเอาไว้ได้อย่างมากมาย ผู้ที่ด้อยโอกาสที่มีปัญหาทางด้านกฎหมายหรือถูกเอารัดเอาเปรียบจากสังคมไทย จนเธอได้รับการขนานนามว่าเธอนั้นเป็นเจ้าหญิงนักกฎหมายแห่งเมืองไทย ด้วยพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆ ผนวกกับพระจริยวัตรอันงดงาม และการเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เย่อหยิ่งจองหอง จึงทำให้หลายฝ่ายนั้นรักใคร่ จึงส่งผลให้ในหลาย ๆ องค์กรนั้น ต่างก็ได้ทูลเกล้าถวายรางวัลต่าง ๆ ให้กับเธอ ด้วยความที่เธอนั้นเป็นคนที่มีความเป็นธรรมสูงมาก เธอจึงได้รับตำแหน่งทูตสันถวไมตรีในด้านต่อต้านความรุนแรงต่อสตรี ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย และจากตำแหน่งที่ได้การันตีความสามารถของเธอต่างๆ เหล่านี้เอง เรื่องนี้จึงได้เป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยันที่ว่า เธอนั้นยังคงได้รับแรงศรัทธา และการสนับสนุนจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ผนวกกับผลงานที่เด่นชัด ที่เธอนั้นได้ทำออกมาให้ประชาชนนั้นได้ประจักษ์อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเธอจึงเป็นหนึ่งเดียวของพระบรมวงศานุวงศ์ไทย ที่มีเรตติ้งที่สูงที่สุดในบ้าน กับบทบาทของสาวนักกฎหมายอันเลื่องชื่อ เมื่อในวันนี้กับอีกหนึ่งบทบาทที่เพิ่มเติม และก็ดูเหมือนจะเติมเต็มและเต็มขั้นกับการวางตัวของผู้สืบทอดราชสันตติวงศ์ กับการรวบอำนาจเอาไว้อย่างชัดเจน เมื่อเธอได้ก้าวเข้ามาสู่การเป็นราชองครักษ์ประจำตัวในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยได้มีพระนามตามที่จารึกเอาไว้ในสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และอะไรคือจุดเปลี่ยนของบทบาทและหน้าที่ของ องค์ภา เมื่อได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการ เข้าเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร และพระราชทานยศให้เธอนั้นเป็นพลเอกหญิงในทันที กับทรงผมทรงใหม่ ผมสั้นสะบัดบ๊อบ และแซ่บเวอร์ไม่เหมือนใคร จนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ และบุคลิกภาพของเธอ จากสาวหวานกลายเป็นสาวเปรี้ยวห้าวแซ่บซาจนหลายฝ่ายนั้นต่างก็ฮือฮาและก็อึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเป็นอย่างมาก กับการปรากฏตัวครั้งแรกของเธอในวันตรุษจีน ด้วยชุดกี่เพ้าสีแดงนั่นเอง และสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์นี้เอง จึงได้กลายเป็นที่มาของสัญญาณที่ร้อนแรงว่า เธอนั้นจะเป็นคนที่ลงมามีบทบาท และควบคุมเกมอำนาจของวัง เอาไว้ทั้งหมดใช่หรือไม่ และในวันนี้เมื่อสิ่งที่ไม่คาดฝันได้มาบังเกิดขึ้น หลายๆ คนคาดไม่ถึงว่าจะมีวันนี้ได้ เมื่อกล่องดวงใจทั้งดวงของในหลวงรัชกาลที่ 10 กับความหวังอันสูงสุดที่คนไทยทุกคนนั้นต่างก็เฝ้ารอ กับปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นจริง เมื่อได้มีการประชาสัมพันธ์ถึงองค์ภาในทางด้านบวก ก็ย่อมที่จะมีข้อมูลทางด้านลบตามมา ซึ่งเป็นเรื่องที่ธรรมดามาก โดยทางด้านของฝ่ายนักวิจารณ์ราชวงศ์ไทย อย่างอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ พวกเขาก็ยังได้ออกมาตั้งประเด็นโต้แย้ง เกี่ยวกับ 10 เรื่องราวข้อเท็จจริง เกี่ยวกับองค์ภาเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจมาก ซึ่งเป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมา 10 ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับองค์ภา โดยอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ 1. เธอเกิดเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 1978 ในตอนนี้เธออายุ 44 ปีแล้ว และเธอก็เป็นลูกสาวคนโตของวชิราลงกรณ์กับโสมสวลี ข้อ 2 องค์ภาเกิดก่อนลูกชายคนโตของยุวธิดาเพียง 8 เดือนเท่านั้น ซึ่งเขาก็คือจุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 1979 และในขณะนี้เขาก็อายุ 43 ปีแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่า วชิราลงกรณ์คบซ้อนในช่วงเวลานั้น ข้อ 3 กับวาทกรรม pure royal blood นั้นไม่มีอยู่จริง แม้ทั้งพ่อและแม่ขององค์ภาจะเป็นราชนิกูลก็ตาม จึงเชื่อได้ว่าลูกคนเดียวคนนี้ที่มี pure royal blood แต่ตระกูลมหิดลเริ่มมาจากสังวาลที่เป็นสามัญชน ดังนั้นองค์ภาไม่ใช่ราชนิกูลแท้อยู่ดี ข้อ 4 เพราะเป็นผู้หญิง องค์ภาจึงไม่ได้ถูกพิจารณา ให้เป็นองค์รัชทายาทโดยอัตโนมัติ 5 ในด้านการศึกษา เธอสำเร็จการศึกษาสูงสุดจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลในปี 2005 6. ที่ผ่านมาในด้านอาชีพ เธอได้ทำงานสำคัญถึง 3 ด้าน 1. เป็นเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวียนนา 2. เป็นอัยการ และ 3 เธอก็เป็นองครักษ์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 7. เธอได้รับการแต่งตั้งจากองค์กรสหประชาชาติ ในตำแหน่งทูตสันถวไมตรี ในด้านต่อต้านความรุนแรงต่อสตรี ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และ 8 ในเรื่องส่วนตัวไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการมากนักถึงเรื่องคู่รัก มีเพียงกระแสข่าวลือของการมั่นหมายเมื่อหลายปีก่อน 9 องค์ภาเป็นทั้งหลานรักของภูมิพล และก็เป็นลูกรักของวชิราลงกรณ์ โดยส่วนตัวนั้นวชิราลงกรณ์รู้สึกผิดตลอดเวลา ในสิ่งที่เขาทำกับสมสวลี และผลกระทบต่อภา นอกจากนี้ภายังถูกสอนสั่งให้ get along กับลูกคนอื่นๆ ที่อาจจะขัดใจตัวภาเองอีกด้วย และภาก็ทำมันได้เป็นอย่างดี อย่างน้อยในสายตาประชาชน อย่างเช่นเข้าได้ดีกับสิริวัณวรี และทีปังกร ดังนั้นการป่วยของภา จะกระทบกระเทือนต่อจิตใจของวชิราลงกรณ์หนักมาก 10. ดิฉันเคยรับเสด็จองค์ภาที่สิงคโปร์ที่มาดูงานที่ศาลนั้น จากการได้ใกล้ชิดในเวลาสั้นๆ ซึ่งพบว่านางเป็นคนพูดน้อย ถือตัวตามความเหมาะสม และก็ไม่ได้กรีดกราดเฉิดฉาย เสียจริตเหมือนน้องสาวดีไซเนอร์ เพราะฉะนั้นเหล่าข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ จึงเอ็นดูนางพอสมควร โอ้โห ซึ่งก็แน่นอนว่าข้อมูลของอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นั้นแน่นมาก และจากข้อสรุปที่ได้มีการวิเคราะห์มาทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้ว ซึ่งเธอนั้นก็คือหนึ่งเดียวที่มีความเป็นขัตติยนารีสูงมาก และเธอก็คือความหวังเดียวที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้น ต่างก็ยังคงเฝ้ารอคอย กับเหตุการณ์นี้ซึ่งเป็นเรื่องที่โชคร้ายมาก และก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเธอเลย พระองค์ภาขัตติยนารีตัวจริง หนึ่งเดียวแห่งเลือดน้ำเงินของราชวงศ์ไทย และสำหรับเรื่องราวขององค์ภานับต่อจากนี้ ซึ่งก็คงจะต้องเฝ้าเกาะติด